ตามรายงานล่าสุดครับมีการระบุออกมาครับว่าเรอัลมาดริดมีความต้องการเตรียมเดินหน้าคว้าตัวเลนี่โยโร่ครับกองหลังดาวรุ่งของลิวเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยราคาซื้อขายนักเตะรายนี้ต้องสมเหตุสมผลเท่านั้นนะครับตามรายงานล่าสุดครับทางเรอัลมาดริดเตรียมกระบวนการเปลี่ยนถ่ายนักเตะสายเลือดใหม่เข้ามานะครับโดยมีคามาวิงก้า ชูอามันดี้ เอนดริก ฟิลิเป้และก็อาจจะรวมถึงเลเน่โยโรเป็นหนึ่งดาวรุ่งที่ดีที่สุดในตำแหน่งของพวกเขานะครับแนวรับวัย สิบแปด ปีรายนี้มีแนวโน้มที่จะย้ายไปเล่นให้กับทางเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแล้วก็ทางเรอัลมาดริดเองก็ต้องการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดตามรายงานจากดีแอตแลนติกระบุว่าโยโรจะทำการตัดสินใจอนาคตของเจ้าตัวในอีกไม่กี่เดือนต่อจากนี้นะครับขณะที่ลิวก็ต้องการค่าตัวมหาศาลสำหรับการปล่อยดาวรุ่งฟอร์มแรงรายนี้ออกจากทีมแต่ด้วยสัญญาของโยโรจะหมดลงในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ครับทำให้หลายสโมสรนั้นพร้อมที่จะเจรจาค่าตัวของเขาลดลงนะครับโดยมีรายงานว่าเรอัลมาดริดจะเดินหน้าคว้าตัวนักเตะรายนี้ก็ต่อเมื่อพวกเขาคิดว่าเป็นราคาที่ยุติธรรมมากพอโยโรยังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางเปแอสเชเช่นเดียวกันแต่ดูเหมือนว่าดาวรุ่งรายนี้ต้องการย้ายไปค้าแข้งในลีกสเปนมากกว่าทางฝั่งของอาชีเกรครับกองกลางดาวรุ่งของลีดส์ยูไนเต็ดตอนนี้เนื้อหอมเป็นอย่างมากครับเมื่อกำลังตกเป็นข่าวมีทีมใหญ่ให้ความสนใจทั้งเรอัลมาดริดแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับ เอส ไอ ที ซี นะครับมีการรายงานว่าเรอัลมาดริดแล้วก็บาเยิร์นได้มีการส่งแมวมองมาชมเกมของพวกเขาในนัดที่พบกับฮัลซิตี้เพื่อดูฟอร์มของเกนั่นเองนะครับตำแหน่งปกติของเกกับทางลีดส์ยูไนเต็ดก็คือตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับแต่เจ้าตัวมักจะถูกใช้งานส่วนใหญ่ในช่วงฤดูกาลนี้ก็คือตำแหน่งแบ็คขวาทั้งทีมอย่างเรอัลมาดริดแล้วก็บาเยิร์นต่างชื่นชมเกมาอย่างยาวนานนะครับโดยนักเตะเพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับลีดออกไปเมื่อปีที่ผ่านมาจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะครับทางฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดยืนยันว่าพวกเขาไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยเกดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีรายนี้ออกจากทีมแล้วก็มีการคาดหวังว่าถ้าเกิดทีมได้เลื่อนชั้นจะช่วยในเรื่องของการลดความสนใจของเด็กรายนี้ไปได้อีกนะครับในช่วงซัมเมอร์ทางฝั่งของชาบีเอร์นันเดสนะครับตามรายงานล่าสุดอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมต้องการแต่งตั้งชาบีเอร์นันเดสเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ชาบีออกมาประกาศว่าเขาจะออกจากบาร์เซโลนาเมื่อจบฤดูกาลปัจจุบันนะครับแล้วก็อาแจ็กเป็นหนึ่งในสโมสรที่แสดงความสนใจ ตามรายงานจากสปอร์ตผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของอาแจ็กเปิดเผยว่าเขาจะออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้ทางอาแจ็กต้องการกุนซือรายใหม่เข้ามาโดยด่วนจากจบซีซั่นชาบียืนยันว่าเขาจะพักหนึ่งปีนะครับเมื่อออกจากตำแหน่งกุนซือของบาร์ซ่าแม้ว่าล่าสุดรองประธานสโมสรยอมรับยังหวังให้กุนซือรายนี้เปลี่ยนใจอยู่คุมทีมต่อไปในช่วงฤดูกาลหน้าก็ตามทางฝั่งของทางท็อตแนมสเปอร์กันบ้างครับสเปอร์ตกเป็นข่าวพร้อมที่จะมีการทุ่มเงินก้อนโตเพื่อหากองหน้ารายใหม่เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับเป็นที่เชื่อกันว่าทางสเปอร์กำลังวางรากฐานในการเซ็นสัญญากับกองหน้ารายใหม่นับตั้งแต่การจากไปของทางแฮร์รี่เคนนะครับย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาสเปอร์กำลังทำผลงานได้ดีนะครับแม้ว่าจะไม่มีเคนอยู่ในทีมแล้วก็ตามแต่ก็กระตือรือร้นที่จะเพิ่มเรื่องของพลังงานในตำแหน่งตัวจบสกอร์เพิ่มเติมในช่วงฤดูกาลหน้าโดยรายงานเพิ่มเติมครับมีการระบุว่าทางปอสเตโคกูอยากได้กองหน้าระดับ top class เข้ามาแทนที่แฮร์รี่เคนแบบระยะยาวนะครับก็ต้องมารอติดตามกันว่าจะเป็นใครในช่วงซัมเมอร์นี้ทางฝั่งของโรเบน เลอเดมองนะครับเซนเตอร์ของทางเรอัลโซซิดัดมีรายงานจากสื่อสเปนครับมีการระบุว่าโซซิดัดได้รับสามข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวเรเดมองซึ่งหนึ่งในทีมที่สนใจก็คือทางนิวคาสเซิลนะครับที่พร้อมมีการจ่ายเงินเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรพร้อมกับ add-on อีก ห้า ล้านยูโรนาโปลีสโมสรดังจากลีกอิตาลีก็สนใจเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีการยื่นข้อเสนอเบื้องต้น ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโรบวกกับโบนัสอีก ห้า ล้านยูโรส่วนอีกทีมก็คือแอตเลติโกมาดริดนะครับที่พร้อมจ่ายอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านยูโรแล้วก็มีการใส่นักเตะอย่างคาบีการันแบ็กซ้ายของทีมให้กับซือดัดไว้พิจารณาอีกด้วยนะครับนิวคาสเซิลมีปัญหาเกี่ยวกับกองหลังตัวกลางครับสเวนบอตแมนแล้วก็จามาลลาเซลมีอาการบาดเจ็บหนักหลายเดือนพอสมควรนะครับทำให้ในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้นิวคาสเซิลก็มีความคาดหวังว่าเรอดมองแนวรับวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้เป็นผู้เล่นที่ตอบโจทย์สำหรับพวกเขานะครับในการดึงตัวเข้ามาร่วมทีมแก้ปัญหาแนวรับแต่อย่างที่บอกกันไปครับทางนิวคาสเซิลก็ต้องเจอกับการเจรจาที่ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องแข่งกับนาโปลีที่สนใจเหมือนกันแล้วก็เป็นทีมใหญ่ด้วยแอตเลติโกมาดริดก็เป็นทีมใหญ่ด้วยนี่คือสิ่งที่ทางนิวคาสเซิลต้องเจอนะครับโดยแหล่งข่าวอีกกระแสหนึ่งครับออกมาจากรูเบนอูเรียนักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะของสเปนเนี่ยระบุเพิ่มเติมนะครับว่าความต้องการของเรมองเนี่ยก็คือนักเตะรายนี้ต้องการอยู่กับในลีกสเปนต่อไปแล้วก็ชื่นชอบในทีมของแอตเลติโกมาดริดเป็นพิเศษนะครับขณะที่ทางโซซิดัดก็พร้อมที่จะพิจารณารับกาลันที่ทางแอตมาดริดแถมเข้ามาในข้อเสนอไว้พิจารณาเช่นเดียวกันด้วยนะครับนี่คือข้อมูลที่น่าสนใจในตัวของโรเบน เลอเดมองที่มีสามทีมพยายามคว้าตัวอย่างหนักนะครับ